สาวเขมรถึงกับอึ้งหลังเดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งตอนแรกคิดว่าจะมีแต่คนพูดภาษาเขมรแต่สุดท้ายหน้าแตกยับเดินไปไหนก็มีแต่คนพูดภาษาไทย เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับคลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 มีดราม่าคอมเมนต์เกิดขึ้นนะครับ เมื่อสาวเขมรรายหนึ่งได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดสุรินทร์โดยเธอได้มีการเดินไปจับจ่ายซื้อของในตลาด พร้อมทั้งบอกว่าเหมือนกับอยู่ที่บ้านตัวเอง และที่นี่มีชาวเขมรอาศัยอยู่ รวมถึงบอกด้วยว่าที่นี่คือดินแดนเขมร โดยในบางช่วงบางตอนของวิดีโอนะครับ เธอนั้นพยายามจะใช้ภาษาเขมรสื่อสารกับผู้คนในตลาด แต่ก็ดูเหมือนว่าจะทำให้เธอผิดหวัง โดยได้มีแม่ค้าได้บอกให้เธอนั้นพูดภาษาไทย เพราะว่าแม่ค้าคนนั้นฟังภาษาเขมรไม่รู้เรื่อง ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับว่าในตำราเรียนของกัมพูชาซึ่งได้มีการเรียนกันนั้น ได้ระบุว่าจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนั้นเป็นจังหวัดของกัมพูชา สำหรับจังหวัดสุรินทร์นะครับในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา จังหวัดสุรินทร์เคยเป็นประเด็นที่มีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียโดยได้มีชาวกัมพูชาได้มีการเข้ามายืนร้องเพลงชาติอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธมและนอกจากนี้นะครับยังได้มีกระแสทวงคืนจังหวัดสุรินทร์จากชาวกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาอีกด้วย ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวของสาวกัมพูชารายนี้นะครับซึ่งได้มีการเผยแพร่ออกไปในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้มีทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นกว่า 1,800 ความคิดเห็นและรวมถึงมีการแชร์โพสต์ดังกล่าวไปกว่า 1,200 ครั้ง ซึ่งแน่นอนครับว่าชาวกัมพูชาก็ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับว่าคนไทยนั้นขโมยแผ่นดินของกัมพูชา แต่ชาวเน็ตไทยเองนะครับก็ได้มีการเข้าไปบอกในคอมเมนต์ว่าสุรินทร์นั้นเป็นของประเทศไทยและนอกจากนี้ยังได้มีชาวสุรินทร์เข้าไปให้ข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าภาษาท้องถิ่นของสุรินทร์กับภาษาเขมรนั้นมันคนละอย่างและใช้สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ยกตัวอย่างเช่นความคิดเห็นนี้นะครับเป็นความคิดเห็นของชาวสุรินทร์ซึ่งได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า ผมคนสุรินทร์ครับคนสุรินทร์พูดภาษาเขมรท้องถิ่นสำเนียงต่างจากกัมพูชาผมยังฟังไม่ออกเลยฟังได้แค่บางคำเท่านั้นแล้วสุรินทร์ก็มีหลากหลายภาษาในจังหวัดเช่นไทยเขมรส่วยลาวมันไม่ใช่ว่าคนสุรินทร์จะพูดเขมรได้ทุกคนโปรดเข้าใจด้วยนะครับว่าภาษาสุรินทร์บ้านผมไม่เหมือนกับภาษาบ้านคุณ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวไทยที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า คนเขมรหาความเจริญและความภาคภูมิใจในประเทศตัวเองไม่ได้หรือไงจึงต้องมาเคลมจังหวัดสุรินทร์ของประเทศไทยปลอบใจตัวเองน่าสงสารมาก ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่าใครเขาอยากเป็นเขมรกันช่วยบอกหน่อย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวกัมพูชาที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า พวกเขานั้นเป็นเขมรแผ่นดินก็แผ่นดินเขมรที่ถูกสยามปล้นไปเหมือนกับเขมรตอนล่าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับชาวไทยท่านนี้บอกว่า ปัจจุบันสังคมกัมพูชาสนใจวัฒนธรรมไทยเยาวชนกัมพูชาจึงนิยมสวมชุดประจำชาติไทยและนำเข้าเครื่องแต่งกายประจำชาติของไทยและชุดไทยก็เป็นที่นิยมในกัมพูชาเนื่องจากธุรกิจส่งออกเสื้อผ้าและเครื่องประดับของไทยกำลังเติบโตเนื่องจากอิทธิพลทางวัฒนธรรมของไทยได้ซึมซับเข้าไปในสังคมกัมพูชาอย่างสมบูรณ์แบบแห่งหนึ่งของโลก สิ่งนี้นำไปสู่คะแนนอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่สูงขึ้นในภูมิภาค ความหลงใหลในเสื้อผ้าไทยของชาวกัมพูชาจึงมีบทบาทที่สำคัญในการทำให้โลกรับรู้ถึงความงดงามของเสื้อผ้าไทยทำให้โลกอยากมาเยือนบ้านเกิดของเสื้อผ้าไทยแท้ๆก็คือประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าประเทศคอมมิวนิสต์แตกต่างจากประเทศเสรีประเทศไทยอยู่สบายไม่มีใครอยากเป็นเขมรคนเขมรเองก็ไม่อยากจะพูดเขมรและนี่คือความจริงส่วนเขมรตอนล่างก็ถูกเวียดนามคุมในขณะที่สุรินทร์ก็ไม่เคยได้ยินข่าวว่าพวกเขาอยากจะเป็นเขมร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวไทยท่านนี้เขาบอกว่า พยายามกันเหลือเกินนะสุรินทร์คือคนไทยไม่ใช่เขมร ความคิดเห็นต่อไปก็เช่นเดียวกับความคิดเห็นที่แล้วนะครับโดยท่านนี้เขาบอกว่านี่ก็คนสุรินทร์และก็เป็นคนไทยขอโทษนะฟังภาษาเขมรของกัมพูชาไม่รู้เรื่อง ความคิดเห็นต่อไปครับชาวไทยท่านนี้ได้เข้ามาตำหนิสาวกัมพูชารายนี้นะครับโดยได้บอกว่า คุณจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวสิไม่ใช่มาเคลมว่าสุรินทร์เป็นเขมรสุรินทร์คือไทย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวบุรีรัมย์ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า จากใจคนบุรีรัมย์นะถึงพูดภาษาเขมรได้แต่ก็เป็นเขมรถิ่นไทยฟังเขมรกัมพูชาไม่ออกและพวกเราไม่ใช่คนกัมพูชาไม่รู้จักใครที่กัมพูชารำคาญคอมเมนต์ที่บอกว่าสยามขโมยแผ่นดินของเขมรเลิกยุ่งกับพวกเราเถอะบรรพบุรุษของเราทำงานอย่างหนักกว่าจะซื้อโฉนดที่ดินได้ที่ดินไม่ใช่ถูกๆนะเห็นคอมเมนต์เขมรแล้วหงุดหงิดจริงๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับ ถ้าคุณบอกว่าสุรินทร์พูดเขมรได้ก็ต้องเป็นคนเขมรถ้าอย่างนั้นคนเขมรที่มาทำงานที่เมืองไทยและพูดภาษาไทยได้เขาก็คือคนไทยนะสิถ้าหากคุณใช้ตรรกะแบบนี้ เขมรสุรินทร์กับเขมรกัมพูชามันคนละกลุ่มกันเขาแบ่งประเทศกันมาตั้งนานแล้วสะใจที่ป้าคนนั้นบอกว่าให้คุณพูดภาษาไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ผู้นำของประเทศคุณสอนมาแบบผิดๆนึกว่าบริเวณนั้นเคยเป็นของเขมรถ้าคุณดูว่าคนสุรินทร์และคนบุรีรัมย์รวมถึงคนศรีสะเกษเคยเป็นคนทำศาสตราวุธตลอดจนถึงเป็นคนคล้องช้างนำทัพหน้าให้กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจัดการพวกละแวกแล้วก็พวกคุณจะคิดยังไง ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่าเขมรดูทีวีช่องไทย 90% ไทยดูช่องเขมร 0.1% เขมรมาเที่ยวไทยและเป็นแรงงานในประเทศไทย 60% ไทยไปเขมร 5% เรื่องผิดพลาดก็คือเขมรรับวัฒนธรรมไทยไปแล้วไม่ให้เครดิตเจ้าของคุณไม่ได้บอกคนเขมรด้วยกันเองแต่กลับแอบอ้างว่าคิดเองทำเองยกตัวอย่างเช่นเพลงไทยที่ชาวเขมรชอบก๊อปปี้ทำนองและไปเปลี่ยนเป็นเนื้อร้องให้เป็นของตัวเองเรื่องแบบนี้จะมีคนเข้าใจผิดเยอะที่สุดถ้าพวกคุณไม่หยุดทำอะไรแบบนี้จะมีผลเสียตามมาอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าขโมยบ้าบออะไรแผ่นดินนี้เป็นของสยามอยู่แล้วอย่าลืมนะว่ากัมพูชาเป็นเมืองขึ้นของสยามมา400ปี ความคิดเห็นต่อไปครับ การยัดเยียดค่านิยมรักชาติโดยสอนให้เกลียดชาติอื่นและสร้างประวัติศาสตร์ปลอมๆหลอกคนในชาติหวังเน้นการเมืองเพื่ออำนาจของตระกูลฮุนมันทำให้เกิดความเสียหายฝังรากลึกอีกไม่นานคงจะได้มีพรพจน์2ความคิดเห็นต่อไปครับผมคนสุรินทร์พูดได้ทั้งไทยลาวเขมรส่วยแต่ทำไมไม่คิดว่าผมเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนลาวบ้างล่ะทำไมต้องยัดเยียดให้เป็นเขมร ความคิดเห็นต่อไปครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษมันคนละภาษากับชาวเขมรและก็เป็นคนละเผ่าพันธุ์อีกด้วยชายหญิงส่วนใหญ่หน้าตาจะคมคายผิวขาวเหลืองสูงใหญ่วัฒนธรรมประเพณีก็ไม่เหมือนกับเขมรคนที่มีความรู้เขาจะเรียกว่าภาษาถิ่นแดนอีสานใต้จงจำไว้ว่าอย่าเคลมคนไทยในอีสานใต้ว่าเป็นคนเขมร เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้ครับโดยท่านนี้เป็นชาวสุรินทร์อีกท่านที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับโดยเขาบอกไว้ว่าผมเป็นคนสุรินทร์อยากจะบอกว่าให้คุณไปศึกษาใหม่ซะนะคนสุรินทร์ไม่ได้มีแต่คนพูดเขมรเท่านั้นยังมีคนพูดส่วยและพูดภาษาอื่นด้วยคนสุรินทร์ส่วนมากพูดภาษาไทยและนอกนั้นพูดภาษาถิ่นและที่จะบอกก็คือเขมรไม่ได้แปลว่าประเทศกัมพูชาแต่มันหมายถึงภาษาถิ่นของสุรินทร์ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ